สวัสดีค่ะวันนี้มีโอกาสได้ไปล่องแพเขื่อนแม่สวยนะคะเป็นแพเปียกนะคะมาค่ะมาชมคลิปกันนะคะ

Oye ta, ta y si no la pide Oye ta yo pila ve O sino la du wei opo Mu niga balave Da be o si o, o so, no os la sho Mu no colo ya la ve Yu shaga kita galave ถ้าใครจะมาล่องแพแม่สวยโดยมีเด็กตัวเล็กๆแนะนำให้นามถุงหรือว่าผ้ากันฝนของเด็กมานะคะสวมใส่ไว้และก็ อยู่ทไทยๆนะคะถ้าเห็นเด็กเขาก็จะไม่สากน้ำใส่สำหรับมือถือก็สามารถใส่ซองกันน้ำได้เลยนะ